สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแกะ Baby three ver สองค่ะ
ค่ะมาดีกว่าค่ะ
มา unbox กันเถอะ
โอ้โหเขย่าเนี่ยดูสิ
นี่
น้ำหนักเท่ากันเลยเอาป้าใส่ลองแกะดูสิคะ
จ้า
อุ้ย อุ้ยไหนไหนขอดูถุงหน่อยฮะเช็คการ์ดแล้วเหรอ
ได้ เปลี่ยนค่ะ
ไหนไหนขอดูการ์ดหน่อยขอดูการ์ดหน่อยมาให้กล้องดูหน่อยดูใกล้ๆเอาไว้ใกล้อีกนี่มันตัวอะไรอะคะ
โคล่าเหรอ
โคอาล่าเหรอ โอเคหมีโคล่า นี่ดูดูในกล่องนะคะ โอ้โห ไหนฟ้าใสอยากได้ตัวไหนฟ้าใสฟ้าใสบอกเพื่อนๆสิอยากได้ตัวไหน
อยากได้ตัวแมวค่ะ
แมวตัวแมวเหรอคะ อ๋อแมวตัวสีขาวใช่ไหมอิงฟ้าล่ะ
แมว
อิงฟ้าอยากได้ตัวไหน
อิงฟ้าอยากจะได้ตัวกระต่ายค่ะ
อิงฟ้าอยากได้ตัวไหน เอ้าอยากได้กบเหรอ กบหรือตัวนี้
กระต่ายค่ะ
น่าเพนน่ารักอ่ะ อุ้ยน่ารักไหมโคอาล่า
ได้ ได้ตัวตาร้องไห้นะคะ
อืม
ต่อไป
ต่อไป ถ้าตัวไหนหนูไม่ชอบหนูก็เช็คการ์ดเอาก็ได้ค่ะลูก
เนี่ย
เออน่ารักไหมอิงฟ้า อืม
ได้ตัวไก่
โอ้ตัวไก่อ่ะเก็บเก็บไหนตัวต่อไปจะมี secret ไหมอ่ะอุ้ย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อ่ะเอามาหนูอยากได้ตัวไหนนะคะ
อยากจะได้ตัวแมวค่ะ
ตัวแมวหนูหาตัวแมวก่อนเร็ว หรือว่าหนูจะแกะให้หมดเลยดิ
แกะให้หมดเลย
แกะให้หมดเลยเหรอ
กว่าจะหาเจอ
กว่าจะหาเจอไม่เช็คการ์ดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ
คุณคิดว่าฉันเช็คกันไหม
เอาก็แล้วแต่หนูเลยค่ะ
ไม่เช็คการ์ดดีกว่า
อืม
เอฟ
นุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยน่ารักจังเลย ตาเหมือนกันเลย ตาลูกแก้วเหรอ หรือตาอะไรแบบนี้
ตาลูกแก้วแบบว่าร้องไห้ค่ะ
โอ้แล้วหน้าล่ะหน้าเป็นลายอะไรคะ
แม่เป็นไรร้องไห้ค่ะ
โอโอเคค่ะ อ่านต่อไปไหมไหนแม่ขอดูหน่อย เนี่ยเหรอตัวที่ฟ้าใสอยากได้
ใช่ค่ะ
อืมนุ่มจังเลย มีกลิ่นนะ
ตามีทั้งสามแบบค่ะ
อืม โอเคค่ะ หนูก็วางไว้สิคะลูก อืม ฟ้าชอบแล้วใช่ไหม เดี๋ยวดูสิ โอ้ย ตัวอะไรอ่ะ
เออไม่แน่ใจว่าคือตัวอะไร
อ่ะไหนลองลุ้นสิว่าจะมี secret จะออกไหม
คิดว่าจะเป็น
ว่าใส่ไม่ลองจับจับดูกันเหรอคะ
แม่เสือ
เออเสือเหรอ
ได้ขยับตา
แล้วคาปิบาร่าแม่ล่ะอุ้ย ตาอันนี้ตากิ้งใช่ไหม
ตาขยับไหมคะ
เออ เอามาโอเคค่ะ อันนี้ก็น่ารักพี่เสือ
ขยับตาได้ค่ะ
อืมพี่เสือบอกโอ้ my god โอ้ยเนี่ยหน้าสตรอเบอรี่ด้วย
ใช่ค่ะ
อืมหน้าสตรอเบอรี่หายาก
มี
อืมมีมีแกะหมดแล้ว แกะให้หมดเลยอ่ะอุ้ยแม่เห็นแล้วแม่เห็นการ์ด
กบ ตัวกบ
อืม โอเค ไม่แกะแล้วเหรอคะ
แกะทีหลังค่ะ
โอเค เห็นเป็นกบแล้วก็ไม่ไม่แกะละ <laughs> อยากได้ตัวสีดำไม่อิงฟ้า นี่ค่ะตัวกบ
โอ้ย
ฮะ
ไม่ได้คาปิบาร่า
อ๋อคาปิบาร่าอยู่กล่องไหนนะ
เออ
น่าจะอยู่กล่องที่อิงฟ้าหรือเปล่า อ่ะแล้วตัวสีดำ
กล่องกล่องสุดท้าย
อ๋อเหรอ
ดูซิว่ากล่องสุดท้ายหรือเปล่า
อืมไหนเปิดดูสิ
ขายได้นะเอา เออ
<laughs> เกิดการแย่งศึกกันขึ้นนะคะ อันนี้ลูกหนูหนูแกะเลย นี่ อุ้ยกล่องอะ ซองมันก็น่ารักนะดูสิ ตึง
ตัวขยับตา
โอ้ยขยับตาได้หน้าหัวใจด้วย โอเคค่ะ ไหนเอาให้อิงฟ้าดูหน่อยสิ
ขยับตาแบบว่าขึ้นไปไม่ได้แล้วก็ลงไม่ได้แบบนี้
อ่าเอาให้น้องพลอยดูด้วยหนึ่ง โอ้โห น่ารักไหมตัวนี้
อีกอันหนึ่ง
อืม
ดูสิว่าจะได้คาปิบาร่าไหม
น่ารักทุกตัวเลยนะแม่ว่า
เออ ไม่แน่ใจว่าได้
จับแล้วรู้เป็นตัวอะไร หูมันยังไง
หูหูอาจจะมันไม่มีนะ
ไม่มีหูเหรอ
เอ๊ะ
อ่าอ่าอ่าอิงฟ้าลองดูสิ
เอ๊ะ ลองดูก่อนนะ ดูก่อนนะ แล้วแล้วตัวไหนไม่มีหู
อ่ะแกะเร็ว ได้คาบิบาร่าหรือเปล่ายังไม่ออกเลย
โอ้ตัวกระต่าย
ตัวหน้ากล่องเหรออุ้ยน่ารัก
ไม่ได้ค่ะวิบาร่าเลยนะคะ แม่ แม่
ค่ะว่ายังไงคะ เออไปดูใกล้ๆเอามาใกล้ๆกล้องดูโอ้โห ตัวนี้ก็น่ารักตัวที่อิงฟ้าอยากได้เลยเนี่ย
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่ได้คาปิบาร่าเลยค่ะ
อิงฟ้าตัวนี้ของหนูป่ะ ที่หนูอยากได้ อ่าเหลืออีกอันหนึ่งค่ะ
ไม่ได้คาปิบาร่าเลยค่ะ
เหลือ เต้นแล้วเต้นแล้ว อืม
เอา แกะไม่ได้
อ้าว โอ้ ยังแล้วมีกี่ตัวแล้วเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวนะคะนี่ไงกล่องนี้กล่องนี้ยังไม่ได้แกะเลยลูก
ไหนดูสิ
ฮะ สีเขียนหรือเปล่า นี่กล่องนี้ก็ยังไม่ได้แกะ <laughs>
เอ็กเอ็ก จ้า
โอ้ยเอาสีสีตัวนี้สีสวยจังเลยอ่ะ
ไม่น่ามันเหมือนกันแต่ว่ามันก็น่ารักอยู่
อืมน่ารักนะตัวเนี้ยอุ้ยตัวนี้สีสวยสุดเลยอ่ะ ไก่
เออใช่แล้ว
ไก่
ใครคิดว่ามันคือตัวอะไร
ลองดูสิคะ
ไอ
อ่า
ไอ
หรือว่า
คาปิบาร่า
ขอดูได้ขอดูได้เช็คการ์ดแล้วเอาใส่แกะแล้ว โอ้ มาแล้วอ่ะ
เออคาปิบาร่าหน่อย
ลองแกะดูก่อน
มันจะน่ารักแค่ไหน
อุ้ยตะเดียว
แต่ก็ดูตาหน่อย น่ารัก
อืม ครบหมดแล้ว ทุกคอเลยไหนทำยังไง
เกี่ยวไปแล้วมันก็เริ่มปันลันปันปันมันต้องอย่างนี้อยากได้แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง
นะพอยังหา
ขวดสามก็มาขวดสี่ก็มากูไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นยัวแล้ว เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเขาสู้เขาสู้ เมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเขาสู้เขาสู้เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยมันต้องอย่างนี้สิเว้ย